รีวิวสักปาก
Gonna be an outline like this.
บวมมากชาหมดจ้า
ได้แต่ไม่สวยไม่ได้นะคะ
Hi ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ กับช่อง meenamalist วันนี้นะ เราก็จะพาไปทำสวยกันซะหน่อย เพราะว่าที่อเมริกามันถอดแมสแล้วเขาก็จะเห็นหน้าสดของเรา เพราะฉะนั้นน่ะ
จะไม่สวยไม่ได้เดี๋ยวขายไม่ออก
วันนี้นะคะก็จะพาไปดูการรีวิวสักปากที่อเมริกาว่าจะเป็นยังไง สาเหตุที่เราทำสักปากเนี่ยเพราะเราอ่ะเป็นคนปากดำด้วย แล้วก็แบบเป็นคนปากซีดคือถ้าไม่แต่งหน้าก็คือง่ายๆก็ศพอะดูเพื่อนๆ อันนี้คือทาแค่ลิปมันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นไง เดี๋ยวต้องรีบออกแล้ว เพราะว่า late มาก ไปจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เตรียมขึ้นเขียงมีหูฟังพร้อมเพราะว่านานมากนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าทำสีอะไรกันบ้าง
These two to start. You have to warm them up, and then once we get like a base color, then we can put color on top of it.
อันนี้ก็คือจะเป็นรอบแรกคือจะทำเอาแบบปากดำออกไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำปากให้แบบเป็น cupid bow ก็คือแบบให้รอยปากหนูเนี่ยชัด เดี๋ยวรอดูกัน
Because you have, it's not going to be an outline like this. But do you like the shape?
Yeah, up to you. I don't know.
Yeah.
ทุกคนก็มาอัปเดต ตอนนี้ก็สักปากมาทั้งหมดแล้ว2อาทิตย์นะคะ ก็เนี่ยดูสี ดีอยู่นะ แบบว่าไม่คล้ำเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่เราอะบอกเขาว่าเออเราอยากให้ขอบปากชัดอะเขาก็จะสักเกินเนี่ยเห็นปะใช่ไหมเออแล้วขอบก็คือชัดเป็นแบบ cupid bow อย่างที่ต้องการ เวลาทาปากจะได้แบบบึ้มบัมบึ้มบัมสวยอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าระหว่างสักอะคือด้วยความที่ปากเราอะเป็นคนปากหลายสีปากดำเขาก็ต้องแก้ทั้งหมดให้เป็นแบบว่าสีเดียวกันทั้งหมด เพื่อแบบรอบที่สองอะเพราะเราต้องไปย้ำรอบสองอะจะได้ลงสีได้สวยกว่าเดิม อันนี้ก็เลยแบบเป็นสีค่อนข้างธรรมชาตินิดนึงแล้วคืออะไรรู้ไหมระหว่างทำเธอ อยู่ดียาชาหมดจ้า แล้วฉันก็แบบไม่อยากรอแล้ว เพราะว่าทำมาทั้งหมด4-5ชั่วโมงอ่ะมันขี้เกียจรอแล้วทำไปโลดไม่เป็นไร
เจ็บได้แต่ไม่สวยไม่ได้นะคะ
พูดที่สุดอะเรื่องแบบเนี้ยเนาะแล้วหลังจากสักเสร็จอะด้วยความที่มันแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มอะแบบ4-5ชั่วโมงเพื่อนๆคือปากบวมมาก เป็นไคลี่เจนเนอร์ไปเลย2วันเต็ม ตอนที่สักเสร็จอะห้ามโดนน้ำ24ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆก็เวลากินน้ำก็คือใช้หลอดดูดแต่เราก็เลยไม่ได้กินข้าวเลย1วัน เพราะเราอะก็กลัวแบบมันจะเลอะปากอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามรักษาให้มันดีที่สุด แล้วพอประมาณวันที่3วันที่4อ่ะปากมันกรอบแล้วมันก็ลอกอ่ะเหมือนแบบปากแห้งอ่ะแต่เราก็ห้ามไปแกะเด็ดขาดห้ามแกะเด็ดขาดนะปล่อยให้มันหลุดไปเองแล้วคือด้วยความที่มันแห้งแล้วมันก็เวลาอ้าปากมันก็ตึงมันเหมือนว่าอ้าได้ไม่สุดอะนึกออกไหมมันเหมือนแบบมีอะไรมาไม่รู้แบบมันตึงตึงกินอะไรก็กินไม่ถนัดแล้วคือแบบวันนั้นก็ต้องไปเจอเพื่อนแบบไปกินข้าวกินแบบกินไม่ถนัดกินไม่เต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมเพราะว่าอยากสวย เออ ไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้พอประมาณวันที่4วันที่5มันก็ลอกหมดแล้วอะเนอะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งทาลิปสีนะให้ทาลิปมันที่เขาอะเอาไว้บำรุงไปก่อนให้มันฮิวแบบให้มันเต็มที่แล้วก็พอวันที่7อะเราถึงจะเริ่มกลับมาทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้อควรระวังก็คือห้ามกินอาหารรสจัดห้ามกินเผ็ดซึ่งเป็นของชอบแล้วคือไม่ได้กินแบบประมาณ 3-4 วันอะ คือแบบเหมือนจะลงแดงแต่ก็ต้องอดทน เพราะว่ามันจะทำให้มันแสบนึกออกไหมคือมันเหมือนแบบว่าเพิ่งโดนโดนโดนย้ำๆมา มันก็จะแสบของเผ็ดของร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผลลัพธ์อะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับเรานะ เพราะว่าจริงๆอะที่เราอยากสักเพราะเราอยากให้ขอบมันชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนี่ก็คือไหนหน้าสดก็ได้เลยนะ หน้าสดแบบปากสดแต่ว่าหน้าไม่สด เพราะว่าอยากมีหน้ามีสีนิดนึง เดี๋ยวอีกประมาณ 5-6 วีคอะก็จะต้องไปย้ำรอบ 2 เพื่อเป็นการลงสีจริงๆ สีที่เราอยากได้ อันนี้ก็คือทำให้มันแก้ดำไปก่อนทำให้มันเป็นสีแบบ natural รอบหน้าก็จะไม่ natural แล้ว นะจ๊ะ แต่ว่าที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะสักปากเนี่ยเขาจะมีให้เซ็นเอกสารเยอะมาก แล้วเขาจะ test สีก่อนด้วยว่าแบบเฮ้ยเราจะแพ้หรือเปล่าเขาจะไม่ทำเลยเด็ดขาด คือที่อเมริกามันก็ค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่า คนที่เนี่ยเขา sue แบบว่าเขาชอบฟ้องร้องกันอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาทำอะไรเงี้ยก็จะแบบวุ่นวายยุ่งยากแต่ว่าค่อนข้าง make sure ว่ามันไม่อันตรายจริงๆนะคะ
เดี๋ยวมาลองทาสีดีกว่าว่า มันแบบว่ามันจะแบบพุ่งขนาดไหน ลองทาสีนี้ของ Chanel
เนี่ย คือรู้สึกว่าแบบพอทาสีลิปใช่ไหมรู้สึกว่าปากมันแบบ มันบ้ามอะมันแบบ มันเจอขึ้นอะ ด้วยความที่สักปากแล้วอะเราคือทาก็ทาเกินแล้วแบบรู้สึกว่าแบบปากสวยขึ้นอะพอทำเสร็จแล้วอะนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็จะชอบแบบปากบางๆแต่เราอะชอบแบบปากเจอๆหน่อยเพราะว่าแบบเป็นทรงอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แชร์เรียบร้อยนะคะ แล้วคลิปหน้าอยากจะให้แชร์อะไร หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบาย